ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อย.เตือนสาหร่ายอันตราย อย.เตือนประชาชนอย่าซื้อสาหร่ายยี่ห้อต่อไปนี้ พบจุลินทรีย์ก่ออันตรายเกินมาตรฐาน จากกรณีวันที่ 19 เมษายน 2565 สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.เข้าตรวจสอบสถานที่ผลิตอาหารเพื่อจำหน่าย บริษัท กู๊ดดี้เวิลด์ จำกัด ตั้งอยู่ที่เลขที่ 73 ซอยเทียนทะเล 30 ถนนบางขุนเทียน ชายทะเล แขวงท่าข้าม เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2564 พร้อมเก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์อาหารส่งตรวจวิเคราะห์คุณภาพ ณ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ปรากฏว่าพบข้อบกพร่องจำนวน 2 ตัวอย่าง โดยตรวจพบจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดอันตราย ไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ในประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ 416 พ.ศ. 2563 ออกตามความในพระราชบัญญัติอาหาร พ.ศ. 2522 เรื่องกำหนดคุณภาพหรือมาตรฐาน หลักเกณฑ์เงื่อนไข และวิธีการในตรวจวิเคราะห์ของอาหารด้านจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดอันตราย บาซิลลัส ซีริอุส ได้ไม่เกิน 100 CFU ต่อกรัม จึงขอแจ้งประกาศผลตรวจดังนี้ 1. ผลิตภัณฑ์อาหารฉลากบรรจุสาหร่ายปรุงรส รสดั้งเดิม ตราหมีแพนด้า เลขสารระบบอาหาร 101-0415-10054 วันผลิต 29/11/2021 วันหมดอายุ 29/11/2022 ตรวจพบบาซิลลัส ซีริอุส เท่ากับ 4,400 CFU ต่อกรัม 2. ผลิตภัณฑ์อาหารฉลากระบุ สาหร่ายทะเลแห้งปรุงรส รสเผ็ด ตราหมีแพนด้า เลขสารระบบอาหาร 10-1-04153-10055 วันที่ผลิต 11 เดือน 11 2021 วันหมดอายุ 18 เดือน 11 2022 ตรวจพบบาซิลลัส ซีริอุส เท่ากับ 1,700 CFU ต่อกรัม ขอเตือนผู้บริโภคให้ระมัดระวังอย่าซื้อผลิตภัณฑ์อาหารทั้งสองรายการที่ฉลากระบุวันที่ผลิตวันหมดอายุดังกล่าวมารับประทาน กรณีที่พบผลิตภัณฑ์ที่สงสัยว่าเป็นอันตราย ขอให้แจ้งร้องเรียนมาที่สายด่วนอย. 1556 Facebook FDA ไทย Line @FDA ไทย หรือสำนักงานสาธารณสุขทั่วประเทศ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ